สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโคกหนองนาหนองอีโลอีกครั้งนะครับ ก็พามาดูนะครับ ต้นทองหลางที่เราตอนแล้วเราก็ ปลูกนะครับปลูก หญ้าแฝกครับหญ้าแฝกในบ่อ พามาดูนะครับ ต้นทองหลางนะครับ ที่เราปลูกไป เมื่ออาทิตย์ ที่แล้วนะครับ สังเกตว่า ใบเขาก็แตกแล้วนะครับ แตกแล้ว นี่จากการตอนนะการขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับ ใบ ใหม่ออกมานะฮะ ยอดใหม่ออกมา ต้นทองหลางก็ ใบก็กิน กับน้ำพริก นะครับ กับลาบแล้วก็กับเมี่ยงนะครับ มีประโยชน์สูงนะครับ เป็นพืช ตระกูลถั่วนะครับ แล้วก็ที่โคนถ้าเกิดต้นเขาใหญ่นะครับ เขาก็จะมีเชื้อเห็ด เป็นเห็ดตับเต่านะขึ้น พวกนี้จะชอบอยู่ริมน้ำครับ น้ำท่วมขังก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำท่วมขังก็ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ สามารถทนน้ำได้ ครับ ปลูกเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสุด เพราะว่า มีรากอากาศเป็นปมนะครับ ตัวนี้ ซึ่งภาคกลางเนี่ยเขาก็ปลูกกันเยอะนะครับ ในร่องสวน เพราะ กับไม้ผลต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ มังคุด ลองกองอะไรครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะ ใช้โดยใช้ ต้นนี้เป็น พี่เลี้ยงแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยด้วยครับ นะฮะ เมื่อใบเขาร่วงมาก็จะเป็นปุ๋ย ครับ ข้างล่างก็จะเป็นสโหนนะครับสโหน แต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดอกเล็กนะครับ ก็ ปลูกทำปุ๋ยได้ครับ แต่ไม่นิยม เอามากินนะครับ ต้องเลือกพันธุ์เกษตร พันธุ์ที่ดอกใหญ่กว่านี้ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ทองหลางที่เราตอน ก็โอเคนะครับ ถือว่า ปลูกติดง่ายนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็สามารถกักเก็บได้อีก เป็นเมตรนะครับ เป็นเมตร สามารถกักเก็บน้ำได้อีกเป็นเมตร พามาดูนะครับ ต้นทองหลาง ที่ปลูก นี่แหละ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็แตกแล้วนะครับ แตกเหมือนกัน เป็นง่ายครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ปลูกไว้กันดิน พังทลาย แล้วก็ สามารถเก็บใบกินได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับโคกหนองนาหนองอีโลนะครับ สวัสดีครับ